ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมือนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะมาตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะว่าปู่สิมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการครับปู
นมัสการครับ
อ่าเจริญพร
เอาล่ะวันนี้เป็นเจ้าไหนงวดวันนึงก็คักแน่แถมวิ่งแปดปู
มันก็ได้ตามนั้นก็ไปตามนั้นเลยครับ
เอาละวันนี้อันนั้นไหมเลขที่ห้าเนี่ย สี่ห้านี่เนาะปูหรือว่าอีหยังก่อน
แต่
สี่แปดหรือสี่ห้าก่อน
แปดสี่
แปดสี่บ่ที่ปูให้ไปบอกว่าให้ลดให้นั่นนั่นเนี่ยผมก็เลือกมันไปเอาหลายหม่องไหลก็ได้
หนึ่งแปด
ฮะ
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
บอกว่าให้ลดเอาว่าซั่น
ให้ ให้ขึ้นให้ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งประมาณ
บอก ไปเอาหลายหม่องไหนมันลืมไหม
ให้ขึ้นขึ้นแต้มลงแต้มเอาว่าตีบ่ปู
แม่น
อ่าเมื่อเมื่อนั้นมันโทรสัมผัสปู
ครับ
เออเมื่อนั้นโทรสัมผัสปู มี เอฟ ซี บอกว่าตามปูกระเบื้องแจกให้อีกแล้วเด็กเพิ่นเข่าอยู่ที่เพิ่นบอกขึ้นบอกลงอยู่แต่ว่าห้องบ่
หาแปดอยู่
อืมอ๋อบอกบอกตั้งแต่ตองวดเนาะปูบอกหาแปดแปดหายุ่นบ่
แม่นต้องงวด แม่น
แต่แต่ตองวด
ก็ต้องงวด
บัดนี้โค้งสุดท้ายเลยมาลดลงแต้มหนึ่ง
<laughs> ลงแปดสี่
<laughs> โอ้ย
ยันมันลงก็เลยก็เลยนั่นแต่ว่าวิ่งแปดที่เขาหันล่าง
อืม อืมวิ่งแปดโอ้แต่ตัววิ่งยังคงที
เออแม่นวิ่งที่แล้วก็หนึ่งกับบนคือเขาหันก็วิ่งคือเขา
ว่าว่าจะได้เลขวิ่งนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะคันใช้วิจารณญาณใช้วิเคราะห์ดีๆคอยมาจับทางเบิ่งเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
ขอให้วิ่งถือนี่แม่นเนี่ยแต่ว่าเลขวิ่งปูบ่ใครพลาดดอก อืมบ่ใครผิดหวังหรอกเลขปูก็ได้ งวดงวดนี้ก็ได้แล้วมันบ่ปู
ก็ได้แล้วข้างๆให้ไปพิจารณาเอาเด้อ ขึ้นลงเอาคือเก่าหั่นล่ะเขาบ่ได้
ขึ้นลงคือเก่าเนาะปูเนาะ
กดลงคือเก่า
แต่ทางเทียมก็ตรงทางเทียมก็บ่ตรงเนาะ
ครับ
ครับ
ต้องหาเอา ใส่วิญญาณเอา
อืม ครับ
เรียกคอยเป็นจังไดมื้อเจ้าก็ต้องซ่อมมาหลายงวดแล้วเนาะ
โอ้
มันนี่ขึ้นลงแบบใดก็ต้องคิดเอา
ฮู้จักอยู่ฮู้จักอยู่ปู
นั่นเอาจ้ะ
อืมฮู้จักอยู่ปูก็ แฮงงวดวันนึงแฮงปูแฮงเน้นย้ำก็ขึ้นก็ลงเอาตัวอย่าให้บอกคักเลยแม่ล่ะว่าซั่นเห็นบ่
งวดนี้ต่องวดมันได้ สามเจ็ดหนึ่งต่องวดเด้
ต่องวดตั้งแต่ต่องวดบ่
แม่นปล่อยไปสามเจ็ดหนึ่ง
โอ้ต่องวดได้สามเจ็ดหนึ่ง
อืมอืม
อ่าแต่ว่ามาฮอดฮอดเดี๋ยวนี้นี่ตัวเลขเป็นไดบัดปู
วันนี้อยู่ในทางกลมมันตั้งคนละตัวเด้อทางกลมแดงครึ่งคือกัน
โอ้ปูเดินจงกรมอยู่นี่
แม่น
ได้เลขเลย
ได้เลยคือเป็นห้าศูนย์หนึ่งศูนย์
ห้าศูนย์หนึ่งบาทนี่
ขั้นห้าหนึ่งศูนย์บ่แม่นห้าศูนย์หนึ่งเลย
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์
หาหนึ่งศูนย์หาหนึ่งศูนย์
เออห้าหนึ่งศูนย์
อันนี้คือตอนเดินจงกรมบ่ปู
แม่นแม่นแดงครึ่ง
อันนี้เลขเดินจงกรมกระแดงกี่ครึ่งอันนี้ตัวนี้อันตัวนี้แดงกี่ครึ่ง
แม่น เป็นแดงครึ่ง แต่ตัว ไอ้นี่เจ็ดสองมันเป็นเลขฝัน
มีเกียรติฝันโอ้ยมีเกียรติสองเป็นเลขฝันนั่น
แม่นแม่นเลขฝันฝันว่าไปโอนรถคันนี้ อายุผู้ไปสิไปโอนเจ็ดสิบสองปี
โอ้
สิไปโอนรถ
บัดอ่าบัดนี้เลขเจ็ดสิบสองนี่สามคนเลยอยู่ผู้เดียวกันน่ะ
อ๋อ
หมายถึงในฝัน
เออในฝันอันนี้เลขฝันเด้อ
โอนโอนรถคันไหนปู
อืม
คันรถตู้
รถตู้นี่บ่
เออ
อืม
เนี่ยเคยไปโอนรถคันนี้
โอ้รถคันของเจ้าแหมว่ารถตู้คันนี้แหม คันปิกอัพนี่แหม
โอ้โอ้นี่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 
อายุเขาอายุเขาเจ็ดสิบสองปีว่าท่าน
ปิกอัพ
โอ
ครับ
เขียนเป็นตั้วเลขแดงที่ครึ่งกันเนี่ยเลขเจ็ดสิบสองนี่ก็ได้
โอ้ผู้ซีไปโอนหัน
เออ
อายุเจ็ดสิบสอง เอามันสิบ่เกี่ยวกับทะเบียนรถบ่ปู
เออ จักแล้วเนาะก็ก็พูดกันเนาะ ก็ก็ถือใบใบใบทะเบียนในพร้อมนี้เด้
ครับ
ป้ายใบทะเบียนไปนำเด้
ในฝันนั่น
อ่า
เออทะเบียนหยังเนาะบาดนี้รถ
อ๋อก็สี่ <laughs> อันสี่หนึ่งสามเด้
สี่หนึ่งสาม
อ่า อันนี้ความฝันนั่นดอกแต่ว่าเขาบ่นั่นดอกเขาบ่ติดใจเนี่ยเขาติดใจเรียกเดินเรียกเดินกลมเด้
ป้ายทะเบียนนี่บ่ได้ติดใจ
บ่
เลขฝันอันเจ็ดสองนี่ก็ยังบ่ติดใจปานใด
มันมันออกกันมันออกเล่าออกห้าน้อยไป ซุ่มข่อยฝันนี่ออกห้าน้อยเบิดเลยนี่
โอ้ออกเบิดแล้ว
เออ
มีสามตัว
เอ้าว่าแล้ว เมื่อนี้เลขเล่าบ่แม่นบ่ปู่
วันพุธนี่มื้อนี่
ปูปูป้ายทะเบียนรถมีสามตัวบ่
เออเลขเล่า ฮะ
มีสามตัวบ่คะ
มัน เจ็ดสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสาม
เจ็ดสี่หนึ่งสามเนาะ
เจ็ดสี่หนึ่งสาม
ทะเบียนรถ
แต่มันออกเป็นเลขเล่าห้าน้อยคู่มือนี่
อืม
ก็เลยปาตีเป็นเลขเล่าห้าน้อยซะจะเปรียบเป็นเลขไง
โอ้
บอกนิดนึง
เอามื้อนี้เด้มื้อนี้วันพุธเลขลาวเด้อปู่เด้อมักตัวใดน้อเลขลาว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเลขล่างมันได้อยู่เนี่ย
บ่เอายังบ่มีเลขล่างบ่นี่
เลขล่างท่านบอก
เอาเลขล่างเอาเอาซั่นเขียนเลขล่างปู่ซะก่อนซั่น
เลขล่างนี่คือ สามเก้า
เลขล่างสามเก้าโอ้งามอยู่บัดนี้สามเก้า
สามเก้ากับสามสาม
สามเก้าสามสาม
สามเก้า
สองสองตัวสองสองหาง
สองหาง
กับสามสามเออสามสามนี่มักเลยล่ะมันบ่ต้องกลับ มักนำนั่นล่ะ
เพราะ
เออเลข
ปู่
มันก็เห็นนั่งเมื่อคืนก็นั่งอยู่แม่ตะเคียนเห็น
ตัวเดียว
เขาเขียนใส่หากแม่ตะเคียนไว้สามสาม
อืม
นั่งสมาธิก็เดี๋ยวเห็นที่เส้นกงใหม่ก็สามสามอ่ะมันก็เห็นแต่สามสามอยู่แท้
โอ้โอ้ยอย่าว่า
คือว่าสามเก้านี่คือเป็นแดงคือในข้างกลมเหมือนกันเด้
สามเก้านี่
แม่นอีกสองตัว
สามเก้ากระแดงเจ็ดสองกระแดง
เนี่ย อืมเออเออมัน
อืม
แดงสองอัน
มัน มันแดงสอง
เอาบัดนี้ไอ้ดุลพินิจปู่บัดนี้ก็ความหมายปู่มักตัวใดบัดนี้เอาปู่มักตัวใดเอาในส่วนเลขล่างซะก่อนปู่มักตัวใด
เลขล่างข่อยมักสามสามแล้ว
เลขล่างปู่มักสามสามเนาะเอามักเลขเบิ้ล
เออตัวข่อยมักเด้เลขล่างนี่มีสาม วิ่งสามก็
วิ่งเลยบ่ปู่
แม่นวิ่งสาม
วิ่งสามลาง
งวดวันหนึ่งให้วิ่งแปดเด้
วิ่งแปด
งวดนี้ให้วิ่งสามเด้
เออวิ่งสาม
อืม
วิ่งตัวนี้ยังไงวิ่งบน
ส่วนเลขบนนี่ข่อยวิ่งเจ็ดมันสิมา
บนให้วิ่งเจ็ดเอาบนวิ่งเจ็ดล่างวิ่งสามตัวนี่
บนวิ่งเจ็ด
แม่น
โอ้ยคักแล้วบัดนี้เนาะคักแล้วให้จอบดีๆเด้อพ่อพี่น้องเด้อให้จอบดีๆคันเลขวิ่งปูนี่ให้ว่าจับตามองให้ดีๆอ่า อ่าตัวจับคู่นี่แล้วแต่ ผู้ใดสิมักตัวใดเอามาใส่ได้เลย อ่าแต่ว่าเลขวิ่งปูนี่บ่ธรรมดาเด้ อ่าเลขวิ่งเราบ่ ไอ้ว่า
ค่อย
คือให้เกาะไว้เลยเลขวิ่งแม่นบ่
เกาะไปเลย
ครับ
ค่อยคือบอกว่าสามนี่ล่างนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละบ่มันล้านหน่อยเปอร์เซ็นต์
ทั้งล่างบ่ปู
แม่น
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเลขสาม
คือว่าหันข่อยว่าแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์เด้ว่าหัน
เออปูว่าอยู่แปดมาล้านเปอร์เซ็นต์
บ่มันบ่มันธรรมดาเด้
ข้อดีของเลขปูนี่ก็คือว่าล่างกับเป็นล่างนี่
อ่า
ครับ
บ่ไปเปลี่ยนบนเนี่ย บนก็คือบนบ่ต้องมาเปลี่ยนล่างเลขเราสิเปลี่ยนสั้นตลอด
อืม อ๋อค่าสีแลนก็คือบอกว่าบนก็คือบน
แม่น
อ๋อ
ก็คือความหมายเลขคันบอกบนไปนี่บ่มีออกล่าง
ครับ
เปลี่ยงเงินบ่ต้องเปลี่ยง
แมนแมนประหยัดงบประมาณครับ
อ่าประหยัดไปรถที่คันคันได้เน้นบนเน้นล่าง คันอยากเสียเงินเพิ่มไปไปซื้อรถคันให้บนไปซื้อล่างนำเราว่าเออ
เอา
เออเปลี่ยนซั่นนี่
<laughs> ซื้อเสียเงินซื้อๆมันว่านั่น
เออ ปูเว้าของซั่นรถดิ บัดนี้เลขบนมักตัวใดบัดนี้ปูระหว่างสามเจ็ดหนึ่งกับห้าหนึ่งศูนย์นี่
ใส่
มีมีมีสามตัว
ข่อยยังข่อยยังวิ่งให้เจ็ดแล้วเด้วิ่งเจ็ดให้เด้
บ่ว่าเพื่อนในตัวมักแหมตัวมักมักตัวใดเลขสองชุดนั่น
สองชุดนี่เจ็ดมันเจ็ดสองเนาะข่อยมักเจ็ดสอง
โอ้ตัวที่มันแดงยังคือนั่นบ่ปู
แม่น
มักเจ็ดสองปูมักเจ็ดสอง
เจ็ด เจ็ดสอง
โอ้วิ่งเจ็ดแล้วครับ
หมายว่าเป็นบนเนาะปูเนาะคันเปลี่ยนเจ็ดสองนี่เป็นบน
เป็น แม่น
อืม
มักตัวนั้น
บนปูมักเจ็ดสองล่างปูมักสามสาม
คือข่อยนิมิตเห็นอันห้าหนึ่งศูนย์นี่มันก็ออกห้าน้อยมื้อนั้นก็ได้ออกห้าน้อย
อื ม
มันก็ออกห้าน้อย ก็เฮาก็กันไว้นำตัวกันมันไปไป
ครับผม
ตัวกันมันเลย คือตัวมันก็ตัวแดงเหมือนกันมันก็เป็นตัวเอาไว้อยู่
ครับ
ฝันตรงงวดมันก็ได้ตัวนั้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองคือเขา
โอ
ตรงงวด้เนาะมันบ่เคยหนีจากเลขตรงงวด
ครับขึ้นขึ้นขึ้นแต้มลดแต้มเอา
ครับ
เท่านั้นเท่านั้นคือเขายังให้เหลือเจ็ดเลยเด้เขา
เนาะปูเนาะ ครับ
โอ้แต่ว่าตองวัดปูนี่ให้แนมดีๆดิส่วนมากเลขปูนี่คันที่เขาเขาตั้งแต่ตองวัดดิ
ยังเจ็ด อืมข่อยยังเจ็ดไว้ให้แล้วก็พิจารณาเอาบาดนี้ขึ้นลงเอา
เลขเรา ครับ
เลขสามตัวก็มีสั่นละสามเจ็ดหนึ่งนะ
อืม
อืม ต่องวด ต่อมามันก็เห็นเจ็ดสองซื้อมันบ่เห็นสามตัว
โอ้
เจ็ดสองก็มันก็ขึ้นแต้มหนึ่งมันบ่ อ่า
ครับ
นั่นแหละ คือส่วนเลขห้าหนึ่งศูนย์ก็เห็นอยู่ข้างกลุ่มมันแดงครึ่งๆขึ้นมา
ครับ
ก็เลยเอาไปนำ แม่นบ่
อืม
มันก็เลขสองคู่มันบ่
ครับ
ก็บ่หลายคู่คือเลขล่างก็มีอยู่สองคู่
ครับ
อืมมีสองคู่คือตัวข่อยก็เน้นก็เน้นสามสาม เพราะว่าเลข ในทางกลุ่มนี้มันขึ้นมาเลขสามเขาวงไว้แดงจึงครึ่ง
ครับ
บาดเลขเก้าอยู่ปัวอยู่ในวงกลม
อืม
มันบ่อยู่ในวงกลมแต่มาคือกันอยู่บ่อยู่ในวงกลมนะ แต่ว่าส่วนที่สามสามมันก็เห็นถึงตัวมา
อืม
มาคู่กัน แต่เฮาก็บ่แดงตัวสามสามแต่ว่าข่อยมันมักแบบนี้ คือว่าจังได๋ก็มากันก็วงกลมไว้แล้วนะเลข
อืม ครับ
จังได๋ก็มาแน่นอน นี่ผู้ใดมัก
คันคันเขาได้วงกลมไว้จังซี่แล้วมีโอกาสมาเลยเนาะปูเนาะ
แม่นมาเลย คือเลขล่างจัง
ถือว่านี่ที่วงกลมไว้นี่ถือถือว่าปูนี่ถือว่า
ถือแล้วแม่นแม่นถือแล้ว
เนาะ แต่ว่าบัดนี้มื้อแลงนี่เฮ็ดจังไดสิได้ค่าขนมสิได้ค่ากาแฟบัดนี้ปู
อ๋อ
เลขลาวนี่มื้อแลง
เลขเล่านี่ให้ เอา เก้าเจ็ดแล้วก็สามสามเด้อ
เก้าเจ็ดบ่ปู
เก้าเจ็ดกับสามสาม
เก้าเจ็ดกับสามสามเล่า
เลข เลขเล่าเจ็ดกับสามสามปู
เออเออ
อันนี้ที่เขียนลงบ่ต้องเขียนหรอกเนาะมันสิไปสมชัวกันเนาะเอาชื่อเอาโลดวันต่อไป
ครับแมนแมนบ่ต้องเขียน
เก้าเจ็ดกับสามสาม
เออเลขเล่าปูให้เก้าเจ็ดกับสามสาม
สามสาม
เออเอาเขียนมามาโซ่จังหน่อยเนี่ย
ว่าเมื่อคืนก็เห็นสามสามอีกเด้
เล่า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 
กับสามสาม
ได้ได้เมื่อคืนนี่บ่ปูเลขเล่า
เมื่อคืนนี่นะสามสามกับเก้าเจ็ด
โอ้ เอาสิลองไปหยอดเบิ่งลองเบิ่ง
เพราะว่าเลขเก้าเจ็ดเขาว่ามันมันมันเป็นล่างเลยเขาว่าอย่างนี้เลย
อื
อืม
ม
แต่ว่าสามสามก็ยังเป็นบนอยู่มันขึ้นสูงขึ้นตั้งปลายไม้
โอ้โห
อืม
ยังเป็นเลขบนอยู่
เออ
ก็วิพิจารณาเอาเด้
ครับ
แต่ว่าเลขล่างเขาบอกอยู่เก้าเจ็ด
ครับ
ว่าเป็นเก้าเจ็ด แต่เลขสามสามนี่ ขันมาบอกเลขเล่าก็ซื้อเลขให้ไงเลขไง
อืม
เขียนอะไรเขียน
เอาก็ ให้เร่งให้ดีๆให้สังเกตให้สังห้อมดีๆระวังเลขตองวดนี่
ลาว
สำคัญที่เลขตองวด
ยี่สิบเท่าไหร่
อ่าสำหรับปู่กระเบื้องแตกแต่ว่าวิ่งนี่ก็บ่เป็นสองร่องไผสำหรับวิ่งนี่บอกตัวใดตัวนั้นแต่ว่าข้อสำคัญนี่คือวิ่งนี่ปู่ให้วิ่งบนคือบนวิ่งล่างคือล่างงวดนี้ปู่ก็ให้วิ่งบนสาม
บนล่าง เออบ่แม่น ล่างบน
วิ่งล่างเจ็ด
ล่าง
อ่าในส่วนเลขเดินจงกรมปู่ได้
เจ้า เจ้าบ่บ่บ่ถือ
นั่นล่ะ
ฮะ
สามล่างเจ็ดบนเจ็ดบน
โอ้สามล่างบ่ โอ้ยก็ไปเขียนไว้เทิงเนาะเทิงบนกับล่างมันสลับกันเอาเอาไว้ซั่น อ่า
เอาไว้ถือ
ปู่ให้วิ่งล่างสามวิ่งบนเจ็ด
เออ
นี่
เออเอาไว้
เห็นบ่อ่าเลข อ่าปู่เดินจงกรม อ่าในนิมิตเดินจงกรมนี่เห็นห้าหนึ่งศูนย์
เออ
อ่าแต่ว่าเลขฝันนี่ปู่ คิดว่าสิเป็นเลขบนก็คือเจ็ดสองหมายว่าตัวมากวันต่อไป แต่ว่าเลขให้ระวังนี่ก็คือในส่วนของเลขป้ายทะเบียนรถก็คือเจ็ดสี่หนึ่งสามออกน้อยดีเหลือเกินผู้วางสั่น
อืม
อ่าในส่วนเลขล่างก็ให้มาสองหางก็คือสามเก้ากับสามสาม อ่า สันตัวน้ำปูเนาะ
เออไม่ทำนะ
อืมกับ มีตองวดนี่แหละมันน่าสนใจตองวดนี่แหละ สามเจ็ดหนึ่งนี่แหละเนาะปู
อืม
อ่าฟังนี่ก็จะเป็นเลขเล่าสำหรับผู้ที่อยากลงทุนมือแรง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับ ไปวิเคราะห์เบิ้ง อ่าคาเทียมีโอกาสได้โชคได้ใช้น้ำปู
เลขชุดนี้จังไดก็ออกนี่จังไดก็ออกว่าเลขวิ่งจังไดก็มา
ครับ
พระเจ้ามักตัวใดมึงเจ้าจับใส่เลยข่อยให้วิ่งให้เราเด้ข่อยยืนให้เด้ ยืนให้เราสาม
ยึด ยึดที่วิ่งไว้ก่อนเลยน้องปูเนาะ
วิ่งได้มึงเจ้าหันมีตัวใดมาใส่ก็ใส่เลยกับเจ็ดกับสามน่ะ
ครับ
เอามาเมียนใช้กันรถเนาะปูเนาะ
อืมเมื่อหันหนึ่งก็แปดเดี๋ยวมันออกสิบแปดเนาะมันออกสิบเก้าอยู่
โอ้ บ่ที่จริงแล้วกันผู้ใดติดตามตั้งแต่ตองวดงวดวังหนึ่งนี่เลขปูก็ นั่นอยู่ดอกปูอืมเข้าแปดห้าเนาะ
เขาแล้วแปดห้าห้าแปดแล้วเนาะ อ่า
บัดโค้งสุดท้ายปูมาลดลงแต้มหนึ่งแต่ปูก็บอกแต่ใดล่ะว่า
เออ
ตั้งแต่ให้แปดห้าพุ่นล่ะว่าขึ้นว่าลงเอานะ
ครับ
เออ
เออแต่ว่าอันผัน ปูสิบ่คักใจเฮ้ยจังไดลงให้ก็น่าก็สิว่าอันตัวโค้งสุดท้าย เนาะปู
เออ มีผู้ถืออยู่แต่ว่าซื้อบ่ได้ว่าซั่นแปดห้าห้าแปดว่า
โอ้นี่คือสาเหตุที่รถ
เออ งูมันเข้ามาโอ้นี่มีโชคด้วยนะ
เอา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 
แม่
<laughs> นั่น
งูเขียวเข้ามาพอดีบัดนี้
งูเขียวเข้ามา เข้าแล้วบัดนี้
เออเข้ามา
งูเขียวเข้ามามันเรียกปูที่เขาแล้วว่าเอ้าขึ้นไปทั้งพระหิงพระบนงูก็ได้
มันโศกมันมันโศก
งูเขียว
อ่า
งูเขียวนี่มีพิษที่นี่งูเขียว
งูเขียวกันเปลี่ยนตั้งแต่หลายกว่าครับผม
อ่าเจริญพร
สาธุค่ะ
นี่เนาะค่ะ พี่น้องงูเนาะค่ะ พี่น้องอยู่วัดปูกระเบื้องแตกเนาะ
เลขอยู่กระดาษบ่
งูเขียวนี่บ่มีพิษดอกงูเขียวนี่
ค่ะพี่น้อง ค่ะ
ฮะ
งูเนาะค่ะ ขึ้นมาพอดีเนาะค่ะกำลังถ่ายคลิปเนาะค่ะ พี่น้อง ก็ลองตีเอาเด้อค่ะ พี่น้องเรียกปูสิเขาเฮาจังใดเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ ก็ลองเอา ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ออกไปก่อนให้มาเคลียร์คุณไปก่อนนะมาก่อนนะ
อันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ไปกวนจะไปกวนจ้องไว้หันหลังบ่มีหยังหรอก
ว่าสิเข้าไปเบิ่งเลขตรงนี้
พี่น้องก็ เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะก็เป็นแนวทางของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นบริเวณวัดเนาะค่ะพี่น้องบริเวณวัดปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะก็ได้ สร้างหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้เทคอนกรีตทางมานี่ก็เป็นบริเวณวัดเนาะค่ะพี่น้องก็มีพระ พุทธรูปเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็เป็น ยังแม่ตะเคียนเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้ว มักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะก็เป็นแนวทางของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มีทางหวยลาวเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ